Risa Channel มาแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ
ทุกคนคะ Risa ไม่ได้ทำคลิปคุยกับน้องเอี้ยงมาก็หลายเดือนแล้ว เดี๋ยววันนี้ Risa จะพาทุกคนมาดูน้องเอี้ยงกินข้าว แล้วก็มาเรียกน้องเอี้ยงกันนะคะ ให้น้องเอี้ยงขานจ๊ะจ๋าเนาะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาเรียกเอี้ยงจ๋า เอี้ยงจ๋ากันนะคะทุกคน เอี้ยงจ๋า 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 ทำอะไรคะ เอี้ยงจ๋า เอี้ยง เอี้ยงจ๋า ผัดขนเหรอ ขนงอกใหม่เต็มเลย ที่คอที่หัว ขนงอกใหม่แล้วเนี่ย เอี้ยงจ๋า เอี้ยงจ๋า เอี้ยง เอี้ยงจ๋า เอี้ยง เอี้ยงจ๋า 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 เอี้ยง เอี้ยง เอี้ยงน่ารัก น่ารักไหมคะ เอี้ยงน่ารัก พูดน่ารักก่อน พูดน่ารักก่อน เอี้ยงจ๋า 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 เอี้ยง เอี้ยงเป็นนกของ Risa เองนะคะ เลี้ยงมาก็นานหลายปีแล้วค่ะทุกคน เอี้ยงน่าจะอายุเยอะแล้วนะ เพราะว่าตอนที่จับเอี้ยงมาเลี้ยงก็เป็น 10 กว่าปีได้แล้วค่ะ เอาไปไว้ที่บุรีรัมย์ก็หลายปี แล้วก็เพิ่งเอามาไว้ที่โคราชได้ประมาณ 4-5 เดือนแล้วค่ะ ข้าวสุกก็กินนะคะ นะ เขากินข้าวสวยเนาะ กินข้าวสุก ส่วนในแก้วสีชมพูนี้จะเป็นอาหารเม็ดค่ะ อาหารสำหรับนกเอี้ยง ส่วนน้ำที่อยู่ในขันนี้เป็นน้ำสำหรับให้เอี้ยงอาบนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนน้ำให้เอี้ยงเนาะ ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนน้ำให้เอี้ยงใหม่ น้ำใสๆอะ เอี้ยงก็จะลงมาอาบน้ำ แต่ตอนนี้น้ำเริ่มจะขุ่นแล้ว ถ้าน้ำขุ่นเขาจะไม่อาบเลยนะคะทุกคน น้ำสีขุ่นแบบนี้เอี้ยงจะไม่อาบค่ะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนน้ำให้ใหม่เขาก็จะอาบนะคะ ส่วนน้ำอันนู้นก็เอี้ยงจะดื่มค่ะ ตอนนี้เขากินข้าวเนาะ เป็นข้าวสวยอะค่ะ ข้าวสุก ขานจ๋าจ๋าเหนื่อยแล้วก็ไปกินข้าว เอี้ยงกินข้าวกลางวันเหรอ วันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนน้ำให้นะคะยังไม่ได้เปลี่ยนน้ำให้อาบ เดี๋ยวรอตอนบ่ายๆให้อากาศร้อนๆหน่อยเดี๋ยวจะเปลี่ยนน้ำให้เอี้ยงอาบค่ะทุกคน เนี่ย เลี้ยงง่ายนะคะบางทีบางครั้งเขาก็จะกิน เลี้ยงไม่ยากนะคะทุกคนเพราะนกเอี้ยงจะชอบกิน ข้าวสุกนะคะแล้วก็เป็นอาหารเม็ดแล้วก็ เป็นตั๊กแตนหรือว่า เนื้อหมูดิบเงี้ยก็กินนะคะแต่ว่า Risa ไม่ค่อยเอามาให้ Risa จะให้กินเป็นอาหารเม็ดกับข้าวสุก แล้วก็ ผลไม้ค่ะทุกคนผลไม้ที่เอี้ยงชอบก็จะเป็นลูกของตำลึงค่ะลูกสุก แล้วก็กินแตงโมแต่ว่าจะชอบกินเป็นเมล็ดแตงโมมากกว่านะคะ แล้วก็มะละกอสุกอะไรประมาณนี้เนาะเอี้ยงจะชอบทานผลไม้สุกค่ะทุกคน อ๋อแต่ตอนนี้กินข้าวเก่งมากจะชอบกินข้าว
เมื่อก่อนเอี้ยงจะพูดได้หลายคำมากเลยนะคะทุกคนแต่ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าด้วยอายุเขาด้วยหรือเปล่าเนาะก็พูดได้น้อยลงเหลือแต่ว่าจ๊ะจ๋าอะไรประมาณนี้จ๋าจ๋าเนาะเมื่อก่อนเรียกชื่อเรียกอะไรได้หมดค่ะ
นี่ก็จะเป็นอาหารเม็ดที่เขากินนะคะเม็ดสีแดงๆอาหารสำหรับนกเอี้ยงเลย เอี้ยง กินนานจังเลยคะ กิน จิกครั้งละเม็ดนะคะทุกคนกลืนไปครั้งละเม็ดเนาะก็จะนานหน่อยกว่าเขาจะกินอิ่ม เนี่ยชอบข้าวชอบทานข้าว เอี้ยงเอี้ยงจ๋า อิ่มแล้วเหรอ บ๊ายบายทุกคนหน่อยเร็วเอี้ยงจ๋า เอี้ยงจ๋า อิ่มแล้วเหรอ เอี้ยงจ๋า เอี้ยงจ๋าอิ่มข้าวแล้วใช่ไหมเสียงหวานเชียวนะเอี้ยงจ๋า เอี้ยงจ๋าบ๊ายบายทุกคนแล้ว บ๊ายบายจ้า บ๊ายบายจ้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ